ก็กราบสวีดัสและสวัสดีทุกท่านที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Westland Survival วันนี้จะพามา ฟาร์ม แร่ดีบุกนะครับ วันนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ชุดที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่มีชุด tier สองผมเลยใช้เป็นชุด tier สามแทน แต่ธนูยังคงเป็น tier สองและหอกทวนเป็น tier สามนะครับ และปืนพกกากๆเวลหนึ่งนะครับ ของ tier สามซึ่งผมขี้เกียจทำอ่ะไปดูกันเลย เฮ้ยตายแล้ว หัวหน้าพลาดเลย ตอนลุกลามเราใช้แบบเวลามันตีพลาดอ่ะตอนนี้เรา ย่องคือ damage จะคูณสองนะครับ การย่องคือการทำให้ damage คล้ายๆกับว่าเป็นการตีติด critical นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างยกเว้นกับปืนเพียงอย่างเดียวนะครับจำไว้ด้วยนะครับ อ่ะผมย่องไปคนอ่ะผมจะแทงเอาดีกว่า เห็นไหมครับ สบายเลย เราใช้หอกในการตีแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าความเร็วโจมตีของธนูเรามันอันแบบว่ามันช้าเกินไปเราก็ใช้เป็นหอกแทนนะครับ ผมแนะนำ เราจะได้ไม่ต้องเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ถ้ามีปืนก็ใช้ปืนไปเลย แต่ประหยัดที่สุดก็คือหอกกับธนูนี่แหละครับ สำหรับอาวุธ tier สองถึง tier สามนะครับ ถ้า tier สี่ tier ห้าขึ้นไปแนะนำเป็นธนูกับดาบนะครับ ถ้าจะไปฟาร์มเหมืองแถวเหมืองเหล็ก เหมือง coal mine หรือเหมืองนิกเกิลเขาเรียกว่าเหมืองอะไร เหมืองเกลือนะครับ เราควรใช้ปืนไว้เป็นบางส่วนนะครับ ผมยิงให้ดู เราจะสลับเป็นธนูกับหอกแบบนี้ก็ได้นะครับ จะช่วยประหยัดของได้มากเลย ถ้าเราต้องการแร่นะครับ ดีกว่าใช้ปืนเป็น เมื่อโดนลุมอาจใช้ปืนก็ได้ แต่ถ้าไม่โดนลุมก็ใช้ธนูหรือหอกไปพลางๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าปืนเวลาซ่อมมันใช้ของเยอะนิดนึงนะครับ ชิ้นส่วนกล่องอาวุธอะไรนะประมาณนี้มันซ่อมยากนะครับ ประหยัดได้ประหยัดครับเกมนี้ นี่ครับ pickaxe ฟรีอาจจะความทนทานไม่มากแต่ผมแนะนำให้ loot ไว้เลยนะครับ ให้ขโมยไว้เลย ดีกว่าไม่มีอะไรใช้ เราเอามาไว้แถวท้ายๆนะครับ ของที่ดีของเราเอามาไว้ส่วนข้างล่างเพราะความทนทานมันจะเริ่มนับตั้งแต่การใช้ช่องข้างบนก่อนนะครับ ดิจิตอลดิจิตอล จุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นนะ อ่า ส่วนมือใหม่นะครับ เจอสัตว์พวกนี้ถ้าจิตไม่พอก็เตรียมตัว <laughs> ต้องสู้นะครับ แต่ผมมันสายจิตวิญญาณอยู่แล้ว จิตผมมีประมาณ ร้อยสิบหก ซึ่งสัตว์ไม่ทำอะไรในแดนหนึ่งถึง tier ห้านะครับ ไปได้ทุกที่ยกเว้น tier หกและ tier เจ็ดนะครับ ต้องใช้จิตประมาณเกือบสองร้อยกว่าๆถ้าอยากเป็นสายจิต แต่สายจิตก็ไม่ดีอย่างหนึ่งคือเปลืองเกราะเปลืองอาวุธไม่เปลืองอาวุธครับ
นั่งไปไหนเนี่ยนั่ง นั่งสมเด็จนั่งสงคราม โอ้ เปิดจอจอข่าว หนักมากเลย อันนี้ก็โป๊กเลย
มาต่อกันที่การฟาร์ม แร่ดีบุกกันต่อนะครับช่วงต่อจากนี้ไปเป็นการฟาร์ม ได้จะซูมให้ดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตขอความเร็วคูณสองเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปรีไปคูณสองในแอปตัดต่อนะครับ ชิบหายแล้วคันหนาวแนวนี้ เห็นกูแน่ๆ เฮ้ย นี่ครับข้อดีของสายจิตวิญญาณคือเราสามารถเอาหมีหรือสัตว์ต่างๆมาใช้เป็นประโยชน์หรือผู้ช่วยในการโจมตีโจรได้นะครับ ตอนนี้เหลือติดอยู่ยี่สิบหกซึ่งหมาป่าระดับสองมันใช้ประมาณยี่สิบห้าก็สบายไปเลยครับ ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย